สวัสดีครับ สามเซียนหนองเบ็นนะครับเนาะ
เอาถุงเอา
วันนี้มายามด่าง สิบสี่เส้นเนาะครับเนาะ ตอนนี้กำลังดิ เอา ปลานะครับเนาะ ปลาอีสบนะครับเนาะ ตัวแรกมาแล้วครับ สิบสี่เส้นนะครับเนาะ
ติดปานนี้ว่าไม่หลุด
ครับกับบรรยากาศ ยามมื้อเช้า หนองเบ็นนะครับเนาะ เห็ดปลาตัวแรกของเรา ครับ ครับ ประมาณสี่โลได้อยู่แล้วครับตัวนี้ครับ นี่ก็พันกัน
โอ้ข้าจะปรุงนะ
แกะออกสิมา เดี๋ยว ปลดปลาก่อนเนาะครับเนาะ มาติดตามว่าจะมีตัวที่สองบ่ นี่นะครับมาอีกแล้วครับแต้มที่สองเนาะครับเนาะ ปลายี่สกคือเก่าแล้วครับ ตัวนี้ตายแล้ว นะครับเนาะ กำลัง ปลดเดี๋ยวอยู่ ตัวนี้ตัวน้อยก็ตัวหัน สองสามโลตัวนี้ นี่ครับ เดี๋ยว ปลดปลากันนะครับเนาะ มาติดตามกัน มีอีกบ่นะ
แล้ว
นี่นะครับเนาะ
เหลือตัวมางาน
ตัวที่สามมาแล้วครับ
ตัวมางาน
สำหรับเสาร์นี้นะครับเนาะ ปลาอีสบนะครับเนาะ
อันนี้แง่มันดัง กับพันแหด
ครับ ใส่ถุง มันจะลงกัน พันกัน
หมุนออกหมุนออก
ครับ ยี่สกตัวที่สามของเรา
มันขับมันเนี่ยพันขับพันเนี่ย
กับเสี้ยน สมันนะครับเนาะ ไม่นี่ ใส่ได้ เดี๋ยวขอปลดปลาก่อนนะครับเนาะ มาติดตาม ว่าจะมีตัวต่อไปบ่ นะครับเนาะ
ที่รอดเด้อรูดเอาเลย
มาอีกแล้วครับตัวที่สี่ครับ
รูดเอาเลย
ไปศพ
มันจะตายล้นที่รอดแล้ว
ตัวที่สี่นะครับเนาะ เดี๋ยว บรรยากาศ หนองเบ็น ไปศพตัวที่สี่ เดี๋ยวปลดปลาก่อนนะครับเนาะ
มันติดกันเลยครับ
นี่แหละครับตัวที่หามาแล้วครับ ตักวะ
บัวบัว ตัวนั้นแหละโอ้ยที่รอดแล้วรูดเอาอย่างเดียวเลย
นี่ครับ
จมรูดเอาเลย ปลาหน่อยปลาหน้าเนี่ย
ไปศพตัวที่หานะครับเนาะ ของเสานี่ครับ
อืม
ก็ ปลดปลาก่อนเนาะครับเนาะ นี่ครับ
เอาเนี่ยตามมาตัวนี้
เอา
ตามมา
เอาเอา เอา นี่นะครับตัวที่ ตัวที่หกนะครับเนาะ
โอ้ยทำกันละบัก
ไอ้ศพ เป็นตัวที่ตัวตัวตัวที่หกของเสานี่นะครับเนาะ ครับ
แม่นด่างขาดเลย แม่แห้ง
ครับ
แล้วก็หัน เออปลาเขาไล่เดียวกันวะ
เอาเข้าไป
มันจะใส่น้ำว่าทางในไม่ต้องใส่น้ำมันเลย
เดี๋ยวขอปลดปลาก่อนนะครับเนาะ
ผมก็อย่างเบี้ยวะเนี่ย
เดี๋ยวครับเนาะ ปลาเฮา หกตัวครับเจ้านี่ ครับเดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะครับเนาะ